มาแล้วฮะคู่ที่4ครับ คืนนี้คืนที่ 6 แล้วนะฮะสำหรับ Dead by Daylight Thailand Tournament Season ที่ 2 สปอนเซอร์โดย Twitch นั่นเองครับผมคู่นี้ก็จะเป็นบีบมะนาวฆ่างูนะครับ เล่นเป็น killer เจอกับเซอร์ของทีม Winter ครับ ใครจะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ แจกเสื้ออ๋อเสื้อสำหรับคนที่ sub ครับครบ 6 เดือนขึ้นไปนะฮะให้ฟรีเลยเป็นเสื้อ น่าจะเป็นลาย sub นี่แหละแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวออกแบบก่อนนะครับถ้าอัปเดตได้ลายมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแปะให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าเสื้ออะไรเสื้อในเกมเหรอถ้าเสื้อในเกมเสื้อ72นี่ของ rare มากเลยฮะสีส้มเมื่อกี้นี้ฮะ ที่คุณแอสเรียใส่อยู่นะครับ วันก่อนก็โชว์ step ไปแล้วนะโชว์ไปครั้งหนึ่งนะครับหลบ72เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าจะโชว์หรือเปล่าครับโอเค FC นักลาสครับมาอยู่ทีมนี้แล้วฮะทีม Winter นั่นเองครับเล่นเป็น ทางฝั่งของ เจ๊กเหมือนเดิมฮะเจ๊กมังกรนะยังใช้เสื้อเดิมอยู่ครับ นะ My Boss Channel ครับเล่นเป็น The White ตรงนี้ครับผม killer ครับคุณจีนครับวาง trap ไปแล้วฮะแอสเรียครับเล่นเป็นทางฝั่งของคลอเดตครับสุดท้ายครับแพตตี้ น้องแพตตี้เล่นเม็กนะครับ ตรงนี้อ้าวใครทำระเบิดครับ โอ้โหดูไม่ทัน เอาละฮะนกมาโอ้โหเห็นแล้วครับจังหวะนี้ครับวงแตก4คนครับยังไงดีไมบอสเป็นตัวล่อเหมือนเดิมครับโอ้โหรุ่นพี่เอาละฮะเอาละฮะหลบซ้ายหลบขวากันไปครับมีไม้อยู่นะฮะแล้วก็วางไม้แหมไม่โดน 1,000 ครับผม killer พังไม้กันไปครับ killer โอ้ใช้ perk นี้ด้วยนะฮะในการมองในการรู้ว่ามีเซอร์อยู่แถวนั้นครับ Whisper นั่นเองครับ ซ้อมเสร็จแล้วครับเครื่องแรกเครื่องเมื่อกี้นั่นแหละครับที่อยู่ด้วยกันครับ เอาละฮะ ยังไงครับ My Boss เดินวนกันไปครับจังหวะนี้ใช้ตัว กระโดดสวยครับ ไป2ครั้งแล้วนะฮะไอหน้าต่างบานนั้นครับแล้วไงฮะหลงเองครับยังไงจังหวะนี้โดนมาอีกสักรอบหนึ่งเอา killer หลงเองซะงั้นครับ ฟันลมกันไปครับผมจังหวะนี้ ติดตาม My Boss มาดูมุมมอง My Boss บ้างแล้วกันครับ นี่ฮะวิ่งฉีกออกมาก่อนแล้วครับ ช็อตนี้ killer หลงซะแล้วฮะ โอ้โห ตรงนี้ซ่อมกันไปครับ2คน3คนครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา My Boss ไปไหนดีฮะ ยังฮะยังฮะ ซ่อมเสร็จมาโอ้พอดีเลยครับจังหวะเสร็จพอดีตรงนี้ไงฮะกลัวมานิดนึงครับ killer เดินหลบออกฉีกขวามายังเจอสุรีครับ โชว์ step ไหมฮะ72ครับยังไงฮะตอนนี้เดินวนกลับที่เดิมไปหวดไหมยังไม่หวดนะฮะแล้วโดน 1,000 แต้มสวยงามเหลือเกินครับพังไม้กันไปครับคุณจีน โอ้โห วันนี้ก็ซ่อมกัน3คนสบายใจครับนัดกันที่บ้านเล็กนะฮะ ยังเห็นอยู่ครับว่าอยู่แถวนั้นครับผม โอ้แล้วมาบ้านเล็กแบบนี้เพื่อนสะดุ้งแล้วแหละฮะเพื่อนสะดุ้งเลยฮะ เอาละฮะ killer อยู่ข้างหลังครับผมไล่ใครดียังไล่ ต่อเลยไหมฮะเอาไงฮะมาดู killer นี่ครับ killer ไล่มังกรแล้วฮะหนุ่มมังกรครับ FC นักลาสยังไงฮะช็อตนี้รออยู่ครับผมโชว์ step บ้างฮะแบ่งกันไปครับแบ่งกันไปวางไม้ไปฮะ ไม่ได้ 1,000 นะครับหลบไปก่อนครับผม ฉีกออกขวาไปฮะน่าจะซ่อมกันต่อนะเครื่องบ้านเล็กนะครับ โอ้ตอนไล่ไม้บอสนี่หลงเองด้วยนะฮะน่าเสียดายครับตรงนี้วางไปไม่ได้ 1,000 เหมือนเดิมครับผม ยังไม่ได้เล่นข้างในเลยฮะแล้วกำลังน่าจะกำลังไปแล้วครับ เพราะว่าเครื่องเหลือแค่4แล้วตอนนี้เจอโทเทมครับเคลียร์โทเทมไหมตอนนี้ไล่มาอ้าวพอบวกไม่ได้ไล่ไม่ได้เล่นข้างในนี่เล่นแล้วฮะกระโดดหน้าต่างเลยไหมฮะยังครับขึ้นชั้น2ครับขึ้นชั้น2 killer ตามหลังอยู่โดนหวดฟรีไป1ครั้งวางไม้ไปครับผมสำหรับนั่งตวง FC นักลาเซฟยังไงฮะ โอ้โหเอาละฮะเดินลงข้างล่างก่อนครับตรงนี้เหมือนจะมี trap นะฮะหน้าต่างนี้แต่ว่ายังครับยังไม่ได้ไปครับผมนี่ก็เคลียร์โทเทมเหมือนกันนะฮะคุณจีเจอไหมยังไม่เจอฮะแต่เห็นรอยเลือดแบบนี้ฮะเดินออกไปแล้วครับฉีกขวาไปน่าจะเล่นบ้านเล็กป่ะฮะยังไงครับ killer เดินหาอยู่โอมาทางนี้ฮะ รอยเลือดอยู่ตรงนี้แล้วได้ยินเสียงซ่อมนู่นไปนู่นแล้วฮะ ไล่ไม่สนคนซ่อมเลยครับโอ้โหเอาคนนี้ก่อนดีกว่าครับหวดลมไปครับมาหลบสวยครับนักลา FC นักลานั่นเองครับนี่ฮะคนซ่อมนี่ไม่สนเลยครับโอ้โหสรีนี่บอกซ่อมสบายใจพังไม้ก่อนครับผมจังหวะนี้ เอาไงฮะ ก็ยังไม่สนใจครับจะเก็บคนนี้ก่อนนะฮะ แล้วหลงเองมาอุ้ยตรงนี้ไม่มีไม้นะเนี่ยเกือบไปครับ เดินมาข้างหน้ามาไงต่อครับจังหวะนี้ยังครับผมหวดลมกันยาวๆครับผม killer โอ้โหเอาละฮะ ยังไงครับยังเล่นกันอยู่ครับตรงนี้มี2ไม้ยังไม่ได้ใช้นะครับผม หลบไปหลบมาเอาละฮะเดินเดินผมก็งงมุมมอง killer เองแล้วเนี่ย ยังก็ยังไม่ได้นะฮะ หมุนกันเองอยู่ฮะตอนนี้ครับยังไงฮะ killer ยังไงยังไงวนอยู่วนอยู่วนตามยังเดินตามทางฝั่ง FC นักล่าอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ซ่อมสบายเพลินๆนะเพลินๆครับเพลินๆนี่ก็วิ่งกันไปฮะวนได้ยาวๆครับยาวๆครับวิ่งยาวๆเลยฮะตอนนี้ฮะโอ้โห killer ไปเสียเวลามึนหัวด้วยนะฮะมันก็เดินยังตามไม่ทันครับ เอาละฮะเริ่มไล่มาติดๆแล้วดักหน้ายังไงวางโอ้ 1,000 แต้มสวยงามเหลือเกินครับผมจังหวะนี้พังไม้กันไปครับเหลือไม้หนึ่งครับตรงนี้อ๋อมีอีกไม้หนึ่งฮะ ฝั่งตรงนี้ครับ ยังไงครับ killer ยังตามหลังอยู่นะฮะตอนนี้ดูแสงไฟครับโอเคฮะต้องวางแล้วฮะวางไปครับไม่โดนนะฮะ 1,000 ฉีกออกขวามา killer ดักไหม killer ไม่ได้ดักครับโอ้น่าเสียดายครับ จริงพังไม้นั้นไปนี่ต้องออกไปดักทางขวาได้เลยนะฮะเอาละฮะยังลุ้น FC นักล่าอยู่นะโดนสักทีครับอ๋อ เห็นนี่รู้เลยว่าโดน เอาละยังไงฮะ อุ้มแล้วครับจังหวะนี้กระโดดออกมาโดนแถบสั้นงานครับอัสเรียไม้บอลปวดหัวเลยครับต้องช่วยก่อนครับ โอ้โห หิวกันไป เอาไงน้องแพนนี่ไกลอยู่ครับตรงนี้วางแถบเลยครับ กำลังจะเก็บหนึ่งไหมฮะ มีหลอกวางแถบเพื่อจะดูก่อนนะฮะโอเควางเต็มแล้วฮะ เอาไงดีฮะกะจะช่วยครับ ตรงนี้มีวางอีกหนึ่งแถบครับผมน่าจะช่วย ยังแก้ไม่ได้ฮะ เอาไง killer เจอ7แน่72ครับผมได้โชว์ครับจังหวะนี้ยังไงโอ้ขอเสื้อเจ้าตัวเอาโดนสักทีครับ แล้วก็ซ่อมเสร็จกันไปตรงนี้พังเอาแก้แล้วก็ช่วยกันไปก่อนครับผมเอาไงฮะเดินดักหน้ามาครับเอาไม้วอลเมื่อกี้หายไปไหนไปเนี่ยดูไม่ทันดีผ่านหน้า killer แบบงงๆนี่ฮิวก่อนไหมฮะฮิวได้นะฮะเดินตามไล่ FC นักล่าจุดแล้วก็โดนจนได้อีกครั้งหนึ่งครับ มีคนรอช่วยใกล้ๆนะครับ อันนี้ stage 2ฮะยังช่วยได้อยู่ครับยังไม่ตายครับผม แขวนกันไป แต่ต้องเก็บ trap ก่อนนะ killer เอาละฮะเอาละฮะจังหวะนี้ฮะยังไงครับเปิดประตูให้น้องแพทครับมีสเดียรอช่วยมาอ้าวช่วยไม่ได้ครับผมโอ้โหโดนหวดไปก่อนนะฮะ killer เอาแล้วตรงนี้มีไม้ให้เล่นอยู่ไม้หนึ่งครับ killer ไงฮะไม่สนครับวาง trap ก่อนแล้วกันครับ จังหวะนี้แพตตี้ได้เปิดไปแล้วนะฮะตรงนี้โดน trap วางเท้าอยู่ครับตัดสินใจยังไงครับจะเลือกรอด3ไหมครับ รอด3ก็คุ้มอยู่นะฮะแต่ว่าอยากจะรอดหมดครับเอาละครับไมบอสมาเหมือนเดิมจังหวะนี้ปลดกับดักกันไป killer ยังไล่ฝั่งนู้นอยู่แล้วมาแล้วฮะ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 ทันไหมฮะทันไหมฮะทันไหมฮะโดนหวดไปครับเอาไมบอสมารับ damage ให้ครับผมเอาไงจังหวะนี้นี่กระโดดออกหน้าต่างไปครับกำลังจะรอด4จริงๆเลยครับ วิ่งออกฉีกไปแล้วฮะมีประตูข้างหน้าครับไมบอส โอ้โห ตรงนี้ก็ตามอยู่ฮะอัสเรีย อันนี้ไม่ใช่72จริงๆนะฮะเป็นคนที่ได้เสื้อ มาใส่โชว์นั่นเอง น่าจะรอดกันหมดนะครับ นี่มีย่อๆโชว์ฮะมาดู killer ฮะยังไงคุณจีนหาอยู่ฮะ กลับมาตรงนี้นี่ ไม่มีประตูนะฮะ ตรงนี้ฮิวสบายเลยครับ FC นักลาดเองก็มีแพตตี้ช่วยฮิวให้เหมือนกันครับน่าจะรอด4ครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับ สำหรับทางฝั่งของทีมวินเตอร์ครับเดินออกแล้วฮะหนึ่งท่านโอ้กัปตันเดินออกก่อนเลยครับผมอ๋อ ประเดิมตรงนี้ฮิวไปเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู killer ของวินเตอร์บ้างครับว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้เช็คหลุมด้วยนะฮะ ตรงนี้ killer เองก็ หาไม่เจอแล้วนะฮะโอเคครับ เรียบร้อย GG เดี๋ยวเราไหลต่อครับเมื่อกี้ชวนผมแล้ว เดี๋ยวจบคู่นี้อลิฟินขอเวลาประมาณสัก5นาทีนะครับ รอแป๊บนึงนะฮะ ยังไม่ได้รับแอดครับ มาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงนะผมขออ่านย้อนหน่อยนะฮะ โอ้ขอบคุณคุณมังกี้ชายด้วยครับครบ3เดือนขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณที่กดซับนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เป็นคุณอพอร์ต2012นะครับกดซับเข้ามาขอบคุณมากเลยครับ ช่วง20นาทีที่แล้วนะฮะก่อนหน้านั้นเป็นคุณคริสปี้ครับซับ7เดือนขอบคุณมากนะฮะมีบอกเลยฟรีแรง99ก็มาแล้วก็น้องแพตตี้นี่อ่านแล้วเนาะ CC 100 บิตนะครับคุณปอนซ่าอ่านแล้วนะที่กดซับมาคุณเติร์ดอ่านแล้วกดซับมานะครับคุณเลบ้าเรเบล4เดือนอ่านแล้วโอเค อ่ะที่เหลืออ่านแล้วนะครับ ขอบคุณอีก20 บิตจากคุณ อัฟรอมูเหรอฮะอัฟรอมูส ใช่ไหม ขอบคุณมากเลยครับผม มี FC ด้วย <laughs> ขอบคุณ100 บิตจากคุณเต๋าหรือเปล่าฮะคุณเต๋าแม็กซิมัมขอบคุณมากเลยครับ มี เมืองนอกมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน จริงอนาคตนี่ตัวการแข่งขันจริงๆจะมีช่องภาคเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ แต่ก็ยังดีเราได้ส่องนี่แหละจะได้เห็นมุมมอง killer บ้างฮะก่อนหน้าเราไม่เห็นเลย ตอนซีซั่น1เดี๋ยวจบเกมนี้ขออนุญาตนะฮะขอประมาณสัก5 นาทีครับเคลียร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันลุยใหม่เนาะ ยังไงต้องขออนุญาตคู่5ด้วยนะฮะ อาจจะเลทนิดนึงคู่5คู่6โอ้ขอบคุณคุณณัฐสิทธิ์ไม้ด้วยนะครับ2 เดือนขอบคุณมากเลยครับ แพตตี้ซิกาเบ้นี่คืออะไรฮะ ได้ฉายาใหม่อ่ะน้องแพท <laughs> โอเคครับ สลับแล้วนะที Winter เป็น killer บ้างแล้วครับแล้วก็บีบมะนาวเข้างูเล่นเป็น survivor ครับ เก็บแค่คนเดียวก็ผ่านเข้ารอบแล้วครับ Winter เดี๋ยวมาดูว่าจะ เก็บได้เปล่า killer เดวิดเบคแฮมนะฮะ ย้อนหลังผ่านมือถือดูไม่ได้เหรอครับ มีไหมผมไม่ได้ใช้มือถือด้วย มันจะมีตัววิดีโออยู่ฮะ อ๋อถ้าดูผ่านแอปไม่ได้เปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ โอเคมาแล้ว ตรงนี้เจ็คครับผมเล่นโดย Stunner เหรอ อ่านยังไงเนี่ย เซตโอ้โห โอ้ยากมากฮะ Sunrose ที Sunrose โอ้สุดยอดมากชื่อนี่อ่านไม่ออกนะฮะ เล่นเป็นเม็กนะครับผมคุณเอิร์ธเล่นเป็นลอรี่แล้วก็คุณโรลินนะครับโรลินเกิล เล่นเป็นคลอเดตนะครับเดวิดเบคแฮมครับ killer Trapper ครับ ได้เป็นด่านฟาร์มนะครับผม ยังไงวิสเปอร์มันเด้งฮะตอนนี้ หาอยู่แล้วเจอแล้วครับเจอแล้วฮะโอ้โหเสื้อไกลๆเลยครับยังไงครับช็อตนี้ฮะเดินออกมาเหมือนลอรี่ยังไม่รู้ตัวฮะแล้วน่าจะโดนหวดหนึ่งทีแน่นอนยังไง make sure ไปโดนหวดไปก่อนจังหวะนี้แล้วเดินลงมาฝั่งนี้น่าจะไม่ถึงไม้ฮะกะจะหลบต้นไม้ก็ไม่รอดครับผม ไปไวเลยฮะมีปักหลังอยู่นะครับลอรี่ยังไงเรียบร้อยครับปักได้ครับผมเอาแล้วฮะวิ่งกันต่อยกที่2ครับตรงนี้มีรอวางไม้ 1,000 แต้มมาโดนหลังก็มาครับยังไงฮะยังไงฮะแบ็คแฮม นี่กระโดดมาก่อนนะพังไม้ครับแบ็คแฮม เข้ามาหน้าต่างนี้จุกได้ไหมจุกไม่ได้ด้วยครับหน้าต่างโอ้โห กระโดดผ่านทางนี้แทนไปฮะเอาไงนี่มีอีกไม้หนึ่งครับวางไปไม่โดน 1,000 แล้วครับรอบนี้ฮะ เอาละฮะไม่มีที่หนีครับตรงนี้มันทุ่งหญ้าว่างยังไงมีไม้ด้านหน้าครับอีกอันหนึ่งนี่ฮะอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งยังไงครับช็อตนี้ วางไว้ไปครับ งานเข้าแล้วฮะ คราวนี้ เอาเลยเฮ้ยยังไงครับ ยังครับยังหลบอยู่ฮะช็อตนี้มีไม้วางยังไงรอครับนี่ไม้สุดท้ายแล้วนะโดนหัวจนได้ครับรอนานเกินไปครับ ลาคุณเอิร์ธแล้วครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เราเล่นเกิลเองซ่อมอยู่นี่นะฮะ แขวนนี่เลยครับ ตรงนี้ซ่อมไกลๆเช่นกันนะฮะ ยังไงครับเม็ก อ๋อผ่านแอปนี่ย้อนหลังดู อ๋อโอเคโอเค โอ้แต่ถ้ากำลังถ่ายทอดสดอยู่ผมไม่ได้ย้อนตอนนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่มีจังหวะเวลาไปตัดคลิปให้นะฮะ2 วันก่อนหน้าทีไม่ได้ตัดเลยฮะตอนนี้ นะวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่าง อ๋อมีวางแทร็ปตรงนี้จริงลอรี่ก็เห็นแล้วนะครับ ยังไงฮะ make sure เลยครับว่าคนหนึ่งต้องได้แน่ๆเดินเข้ามานี่กำลังซ่อมพอดีฮะยังไงเจอครับเจอครับหวดไปครับโดนครับลอรี่เกิร์ลเอาละเฮ้ยไปไหนดีครับพอเด็ดไม่สนใจฮะกลับมาดีกว่าฮะขอคนหนึ่งครับ แล้วไงกะจะช่วยฮะเม็กครับไม่ทันครับโดนไล่ตีอีกหนึ่งครั้งไหมยังไงจังหวะนี้หวดเต็มหลังครับโดนกันไปครับผม กลับหลังไหมฮะเบคแฮมบอกโอเคกลับหลังก่อนนะฮะ เอาละครับ ช่วยยากแล้วฮะตอนนี้ครับมีเสียงแก้ trap กันไปครับ เลือกจะพัง trap เลยครับ สำหรับเจ็ค โอ้มี2แล้วนะตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ ยังไงครับ จังหวะนี้เอาวางใหม่ก็มาครับน่าจะต้องยอมเสียแล้วฮะ เสีย1คนไปครับ ตรงนี้ โอ้เจ็บอยู่ด้วยนะเม็กฮะ ไปก่อนแล้วคุณเอิร์ธครับลอรี่เกิลยังไงกะจะเคลียร์โทเทม โอ้วิสเปอร์ไงฮะวิสเปอร์เห็นครับผมวิ่งหนีออกฉีกมาโดนหวดไปก่อนหนึ่งครั้งครับเอาไงครับจังหวะนี้มีไม้อยู่นะในนี้ฮะบ้านเล็กครับบ้านเล็ก killer ดักข้างหลังอยู่ครับวางไปไม่ได้ 1,000 แต้มนะฮะผมไม่ได้ดูด้วยฮะเอาละฮะวิ่งทุ่งเข้าโพดไปก่อนครับช็อตนี้ ไปไหนดีไปไหนดีตรงนี้ยังไงฮะไม่มี trap แล้วเหรอฮะ น่าจะเก็บไปแล้วมั้งเมื่อกี้ไม่โดน trap แฮะ โอ้ที่หนีไม่ค่อยมีเลยฮะมีหน้าต่างอยู่ครับกระโดดหน้าต่างเจอดักหน้าครับสวยงามครับผม นอนอีกหนึ่งคนหรือเปล่า ยังไงครับ โอ้โห ซ่อมเสร็จในเครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายครับ มีอะดรีนาลีนด้วยแต่ว่าอะดรีนาลีนเป็นขั้น2นะเมื่อกี้นี้โอ้นี่ลากมาขึ้นบนเนินเลยครับ มีเก็บเครื่องไว้ไหมเอ่ยเหมือนจะไม่ได้เก็บไว้นะครับ ยังไงฮะแยกทีมเหรอฮะ อ๋อยัง ตรงนี้หลบมาครับ อ๋อนี่ไงเหลือครึ่งหนึ่งครับเครื่องนี้ มีเจ็คใกล้ๆครับ killer เหมือนจะเห็นเจ็คแล้วนะฮะ ไล่นิดหน่อยครับแล้วก็แวะดูเหมือนเดิมครับเบคแฮม ไปนู่นแล้วเจ็คไปข้างหน้าแล้วฮะ ยังไงครับ ยังเห็นรอยอยู่นะฮะ ตามรอยกันไปครับเครื่องนี้ แต่ก็โอ้ไม่ได้ไปไหนไกลมากนะฮะ แล้วก็ซ่อมเครื่องเสร็จแล้วครับเป็นเครื่องที่ว่าข้างหน้านี่จริงด้วยฮะแต่ว่าไม่สนใจครับขอเก็บ2กันไปครับแบ็คแฮม นี่เปิดประตูไปก่อนครับผมทางฝั่งแม็กเองก็อยู่นี่นะฮะน่าจะไปอีกประตูนึงมาฮะ แต่อีกประตูนึงนี่ใกล้ๆเลยนะฮะ ใกล้ๆกับที่โดนแขวนแต่ก็ยังพอเปิดได้ครับ ยังพอเปิดได้แบ็คแฮมมีเช็คประตูแล้วก็กลับมาใหม่ฮะเก็บกับดักครับ โอ้ไม่วางแล้วด้วยฮะเอาปั๊มแต้มกันไปครับตรงนี้ฮะ ยังไงฮะกวักมือเรียกก็มาครับผมโชว์72นิดนึง แล้วก็เลือกออกครับ2คนครับ โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับทางด้านทีม Winter นะครับ เพราะว่ารอด4ด้วยนะฮะ killer เก็บอีก2ครับ อ่ะเดี๋ยวอลิฟีขอเวลานะครับประมาณสัก5นาทีนะครับ เดี๋ยวว่าไปเคลียร์ที่บ้านก่อนนะ พอดีที่สตูดิโอนี่จะเป็นที่เก็บรถ ที่บ้านด้วยนะฮะ คู่หน้าคู่5ก็จะเป็นแมงโก้จีเจอกับเจริญพวงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง